สวัสดีครับผม วันนี้มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับในค่ำคืนวันอังคารที่ 1 เมษายนนะครับหลักๆวันนี้ผมจะเน้นที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับมี 2 ทีมใหญ่ลงเตะกันด้วยนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะผมหยิบมาจะเป็นอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนะครับ อาร์เซนอลครับก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงแต่ช่องว่างเนี่ยอาจจะห่างจากลิเวอร์พูลค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันที่ 12 คะแนน จาก 9 เกมที่เหลือนะครับดังนั้นเนี่ยทางที่ดีคือต้องชนะทุกเกม แล้วก็ลุ้นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสะดุดเองนะครับแต่ก็ดูเป็นงานที่ยากนะเพราะว่าในช่วง 9 เกมที่เหลือเนี่ยก็มีทั้งเกมที่ยากและเกมที่ง่ายนะครับแล้วก็ปัญหาหลักๆเลยคือ เกมรุกพักหลัง อาร์เซนอลยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยนะครับ คือ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงคู่ถ้าเกิดไปนับเกมที่ชนะ PSV 7-1 นะครับ ยิงประตูได้แค่4ลูกเองเฉลี่ยแล้วเกมละ1นัด1ประตูนะครับ ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะก็คือปัญหามาจากการที่ผู้เล่นแนวรุกเนี่ยขาดไปหลายคน อย่างไคฮาแวร์ตเจ็บยาวนะครับส่วนซาก้าก็อาจจะเจ็บไปพักนึงแล้วอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่แต่อาจจะเร็วๆนี้แหละ ส่วนคนนึงกาเบรียลเชซุสก็เจ็บไปพักใหญ่เหมือนกันก็อาจจะยังกลับมาไม่ได้ในช่วงนี้นะครับก็ทำให้อาร์เซนอลยังต้องใช้ผู้เล่นเดิมๆต่อไป อาจจะมีมาร์ติเนลลี่ครับเป็นตัว ที่ตามตำแหน่งก็คือปีกซ้ายส่วนทางขวาก็จะเป็นเอวาเนลลี่ส่วนกองหน้าวันเนี้ย ก็ยังคงใช้ false nine คือใช้มิเกลเมริโนขึ้นมาเป็น false nine นะคือไม่ใช่กองหน้าธรรมชาตินะครับผมว่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะว่าอาร์เซนอลเนี่ยพอยิงประตูไม่ได้ก็อาจจะเก็บแต้มได้ยากนะครับคือวันนี้เนี่ยเล่นในบ้านก็จริงเจอกับฟูลแลมก็อาจจะชื่อชั้นดีกว่าแต่ฟูลแลมก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่า มาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ เหลือแค่เกมลีกเหมือนกันที่ยังลุ้นได้ก็คือการทำอันดับไปเล่นบอลยุโรปซึ่งตอนเนี้ยแต้มเนี่ยไม่ได้ห่างจากอันดับ4เท่าไหร่เลยนะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะถ้าเกิดวันนี้เก็บแต้มได้ก็มีโอกาสลุ้นได้ยาวๆในการไปเล่นพวก ยูโรปาลีกและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับเจ้าบ้านปืนใหญ่อย่างแน่นอนนะครับต่อให้จะเป็นทีมที่เหนือกว่าแล้วก็ได้เปรียบกว่า อย่างที่บอกคือนั่นแหละครับปัญหาคือเรื่องของเกมรุกผมคิดว่าวันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะเหนื่อยเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอล ถึงชนะได้เกมนี้ผมคิดว่าก็อาจจะไม่ขานะอาจจะแค่เฉยๆอาจจะเหนื่อยด้วยนะครับอาจจะเสมอได้แต่ผมเชื่อว่าปืนใหญ่ชนะได้วันนี้สกอร์ที่คาดผมว่าอาจจะ 2-1 ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดู Nottingham Forest ครับจะเปิดบ้านเจอกับ Manchester United นะครับ Forest ต้องบอกว่ามา จนถึงตอนนี้เนี่ย ดีเกินคาดเลยนะครับปัจจุบันก็ยังคงเป็นอันดับ3คือฟอร์มดีมาตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยนะครับอาจจะมีสะดุดไปพักนึงแต่ตอนนี้ก็ยังได้ลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวนะมีโอกาสกลับไปเล่นบอลยุโรปในรอบ หลายสิบปีเลยนะผลงานดีด้วยนะครับชนะ 4 จาก 5 เกมที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ไม่แพ้ใคร เกมนี้เจอกับแมนยูต้องบอกว่านัดแรกก็สร้างเซอร์ไพรส์ไว้แล้วนะจากการบุกไปชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 3-2 นะครับ วันนี้เล่นในบ้านต้องบอกว่าเป็นเกมที่ได้เปรียบกว่าค่อนข้างมากเลยคือฟอเรสต์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านักเตะค่อนข้างมีความมั่นใจเล่นได้ตามระบบแผนแท็กติกดีนักเตะเล่นเข้าข่ายกันมากๆก็เป็นทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนนี้ สามารถล้มทีมใหญ่ได้เลยนะคือทรงดีมากนะครับ แมนยูจริงๆก็เป็นทีมที่อาการเหมือนเดิมเลยครับอาการรอบแรกก็คือเล่นไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่หลังๆเนี่ยที่เก็บแต้มได้แล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบในบอลยุโรปเนี่ย ก็มาจากการที่นักเตะอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยทำประตูได้แล้วก็ช่วยทีมไว้ได้นะครับคือบางพักหลังเนี่ยเวลาเกมไหนที่บรูโน่ทำประตูได้ แมนยูจะไม่แพ้นะครับมีเสมอกับชนะนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยการไปเยือนที่เดอะซิตี้กราวด์ก็เป็นงานที่ยากนะอย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าการปอนต่อปอนเนี่ยแมนยูอาจจะเหนือกว่าในเรื่องของชื่อชั้นแล้วก็เรื่องของศักยภาพทีมแต่ถ้าเกิดดูจากภาพรวมเลยเนี่ยทั้งเรื่องของทรงบอลแท็กติกผลงานอะไรต่างๆฟอเรสต์ดีกว่าชัดเจนเลยผมเชื่อว่าเกมนี้ฟอเรสต์ก็น่าจะมีแต้มนะคืออย่างน้อยมีแน่ๆ1คะแนนแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้อีกหนึ่งเกมคือการชนะเลยพอเล่นในบ้านแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นใจกว่าหมดเลยเล่นดีกว่าทุกอย่างณเวลานี้ ผมมองว่าเกมนี้สกอร์ที่คาดเลยคือฟอเรสต์ชนะ 2-1 นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ